สูญเสียอิเล็กตรอนนะครับให้กับออกซิเจนแล้วเนี่ยออกซิเจนจับกับน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะเกิดเป็นเมื่อคุณเอาเหล็กมาเจออากาศเจอน้ำนะครับมันจะเกิดสนิมขึ้นนะครับซึ่งสนิมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของสีนะครับผมเชื่อว่าไม่นานเนี่ยเหล็กจะเริ่มขึ้นสนิมและสูญเสียการรับน้ำหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จะเป็นปัญหาง่ายเถอะมีเหล็กอยู่ชิ้นหนึ่งเราเอาสีมากั้นมันไม่ให้เกิดไม่สัมผัสกับน้ำและอากาศนะครับเพื่อไม่ให้เกิดมันจะเกิดการซีดจางนะครับถ้าสีที่ไม่ได้ไม่ได้คุณภาพผ่านไปหกเดือนหนึ่งปีคุณเริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่ดำแล้วมันออกเป็นเทาที่ขีดสารป้องกันสนิมเข้าไปอย่างที่บอกฟิล์มสีนั่นยึดเกาะดีแล้วอาจจะยังไม่พอถ้าเราและสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของฟิล์มสีเนี่ยมันต้องแข็งเพื่อไม่ให้เกิดรอยได้ง่ายไม่ใช่เดินเดินไปไอ้ไหลกระแทกกิ่งไม้ขูดแล้วมันเป็นรอยนะครับที่เป็นรอยนั้นเพราะฟิล์มเพราะฟิล์มสีมันนิ่มนะมันจะเพิ่มการกันสนิมได้ดีขึ้นนะครับหรือเราเติมสารที่มันช่วยกันด่างเข้าไปเวลาทาปูนด่างในปูนจะไม่ทำลายการยึดเกาะนะครับนี่คือสิ่งที่เราค้นพบนะครับแล้วเรามั่นใจว่าด้วย solution ที่เรามีนะครับด้วยประสบการณ์ของอย่างที่ตอบโจทย์นะครับแล้วเราเข้าใจเรื่องของการปกป้องเหล็กจริงๆนะครับซึ่งภายใต้ TOA ใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรก คือระบบสี ทั่วไปนะครับคือเป็น General Metal Coating นะครับก็คือมีการระบบใช้รองพื้นและทับหน้านะครับเรามีแบรนด์ที่เป็น flagship อย่างรับชมวิดีโอเปิดตัว Innovation ใหม่ของคุมทุกความต้องการตั้งแต่ ระดับบนสุดจนถึงระดับล่างสุดนะครับในแง่ของความลึกสินค้าทั้งในแง่ของการใช้งานเรซินแบบต่างๆเรามีอย่างครบครันนะครับ
สูงครบวงจรครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอเรียนเชิญคุณจตุพัฒน์ตั้งคารวะกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เรียนเชิญที่ด้านหน้า Vision Wall เลยนะฮะ เพื่อที่จะทำพิธีเปิดพร้อมกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะฮะ นับถอยหลังพร้อมกันแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก่อนครับ
แวดล้อม
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณคุณจตุพัฒน์มากๆฮะ ขอบคุณมากครับ และนี่
ใหม่ล่าสุดสำหรับหลากหลายพื้นผิว รายแรกและรายเดียวในไทย TOA Aqua Shield ทู in วัน Multi Surface สูตรน้ำ
ในสคริปต์บอกว่าพี่เนี่ยเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านสีโดยเฉพาะเลยของ TOA
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะคืออย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยไอสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอ่อเวลาสีของคู่แข่งหรือของใครก็ตามที่มาเนี่ย เราจะพอบอกคร่าวๆได้ว่า มันมาจากส่วนผสม
เนี่ย แนวคิดเริ่มต้นของ Aqua Shield เนี่ยมันเกิดมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับมันเกิดจาก pain point ที่เราเจอในตลาดนะครับกับ consumer
แล้วอ่ะ
นะครับตัวอื่นก็มีมีจุดดีแตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าต้องการความหลากหลายเช่นโอเคทาปูนหน่อยนึงทาเหล็กหน่อยนึงทาไม้หน่อยนึงนะครับเป็น
อ่าฮะ
ดี ไอ วาย
ครับ
ตัวนี้ตอบโจทย์มากเราเห็นได้ว่าค่ากระป๋องเขียนกันเป็นสิบปีสิบห้าปี
ครับ
แต่ว่าสีน้ำมันเราพบว่ามันไม่ได้ทนทานขนาดนั้นนะนั่นจึงเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะครับที่เราคุยกับทีมวิจัยเราว่าให้คือจุดเริ่มต้นครับผม
อืม ครับผมพูดถึงเรื่องกลิ่นนะฮะคือเดี๋ยวผมจะถามพี่อัศชินะฮะว่าความแตกต่างในเชิงเทคโนโลยีการ
ในการร่วมพัฒนามา
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็คือสีน้ำประเภทหนึ่งแต่ว่ามีคุณคุณสมบัติที่เหนือกว่าทั่วไปมันยังไม่โชว์ให้เราเห็นทันที นะครับคราวนี้วิธีการไปหยุดมันเนี่ยมันก็หยุดได้หลายแบบเช่นหนึ่งสีตัวนี้เราออกแบบให้มันแห้งเร็ว เพราะฉะนั้นพอมันแห้งเร็วสิ่งที่มันจะแห้งได้คือน้ำต้องออกให้เร็วนะครับแล้ว
เป็นสัปดาห์ครับช่วงแรกเป็นนิดนึงแล้วค่อยๆจางไปแต่ถ้าเกิดอยู่ในที่ที่ปิดนะครับอย่างเช่นในอาคารอย่างเงี้ยมันคงได้เป็นหลายๆสัปดาห์เลยนะครับ ที่จะหายไป สรุปง่ายๆคือมันเป็นสารระเหยที่ออกมาจากสีแล้วมันก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพได้ไม่ว่าเป็นสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับแล้วก็อีกหลายๆสารซึ่งความน่าครับ
สีน้ำมันหรือสีเคลือบแอลคีเป็นทางเลือกที่ดีในการปกป้องพื้นผิวให้กับงานเหล็กและงานไม้ต่างๆภายในบ้านที่ให้ทั้งความสวยงามและความทนทานทั้งโครงสร้างเหล็กรั้วเหล็กราวบันไดประตูหน้าต่างล้วนจำเป็นต้องได้รับการปกป้องจากสีน้ำมันด้วยฟิล์มสีที่หนาแน่นของสีน้ำมันให้คุณสมบัติที่ดีในการปกป้องพื้นผิวจากอากาศและความชื้นอันเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดสนิมในเหล็กและการผุพังของไม้แต่สีน้ำมันทั่วไปที่เราใช้ยังมีจุดอ่อนที่เป็นปัญหาสำหรับการใช้งาน หนึ่ง ปัญหากลิ่นและสารระเหยที่เป็นพิษสีน้ำมันเมื่อนำมาใช้งานจำเป็นต้องเจือจางด้วยทินเนอร์หรือน้ำมันสนเพื่อให้ทาได้ง่ายสิ่งที่ตามมาคือกลิ่นที่รุนแรงของทั้งสีและทินเนอร์ซึ่งกลิ่นนี้สามารถคงอยู่เป็นเวลานานหลังการทาสีและยังมีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจที่เรียกว่า วี โอ ซี นับเป็นภัยเงียบที่ซ่อนตัวอยู่ภายในบ้าน สอง การเหลืองตัวและหม่นหมองของฟิล์มสี สีน้ำมันแอลคีเมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดการเหลืองตัวของฟิล์มสีโดยเฉพาะเฉดสีขาวหรือเฉดสีอ่อนทำให้พื้นผิวหม่นหมองขาดความสวยงามสดใส สาม ข้อจำกัดด้านพื้นผิว สีน้ำมันแอลคีสามารถใช้ได้ดีกับเหล็กและไม้แต่ยังให้การยึดเกาะที่ไม่ดีนักกับพื้นผิวอื่นๆเช่นผิวโลหะมันวาวอลูมิเนียมกระจกกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์หรือปูนแล้วเรามีทางเลือกอื่นไหมในการแก้ปัญหานี้ของสีน้ำมันแอลคีแบบดั้งเดิมด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสิ่งที่ดีกว่า TOA ได้วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เรากล้านำเสนอ TOA Aqua Shield ทู in วัน Multi Surface สีเคลือบสูตรน้ำพร้อมรองพื้นในตัวสำหรับหลากหลายพื้นผิว ครั้งแรกในประเทศไทย ด้วย Nano Acrylic Advanced Modified คุณภาพสูงที่แทรกซึมลึกสร้างการยึดเกาะได้ดีในหลากหลายพื้นผิว ไม่จำเป็นต้องทาสีรองพื้นที่สำคัญไม่ต้องผสมทินเนอร์ เปิดฝาใช้งานได้ทันที ให้กลิ่นอ่อน สารระเหย วี โอ ซี ต่ำกว่าสีน้ำมันทั่วไปถึง เก้า เท่า ปลอดภัย สามารถเข้าอยู่ได้ โดยไม่ต้องรอคอยเป็นเวลานาน ผ่านเกณฑ์มาตรฐานอาคารเขียวระดับสากลอย่าง LEED และ WELL Building Standard จากสหรัฐอเมริกา ฟิล์มสีมีความทนทานต่อสภาวะอากาศมากกว่าสีน้ำมันทั่วไปถึง สาม เท่า สามารถคงฟิล์มสีที่สวยงามไม่เหลืองตัวเมื่อเวลาผ่านไป และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการปกป้องพื้นผิวเหล็กจากสนิมได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยคุณสมบัติ Nano Hydro Block ที่ฟิล์มสีช่วยบล็อกความชื้น ไม่ให้เข้าไปทำลายพื้นผิวเหล็ก และยังเพิ่มสารป้องกันสนิมชนิดพิเศษเข้าไปในเนื้อสี เพื่อเพิ่มการป้องกันสนิมให้มากขึ้นไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสเหล็กกัลวาไนซ์ไม้จริง ไม้เทียม กระเบื้อง กระจกหรือพื้นผิวไหนๆก็สามารถยึดเกาะได้อย่างดีเยี่ยม นับเป็นนวัตกรรมที่นอกจากจะปลอดภัยกับผู้ใช้งานและผู้อยู่อาศัยแล้ว ยังสร้างความคุ้มค่า สร้างประสิทธิภาพด้วยความทนทานที่เหนือกว่าใช้งานได้ยาวนานกว่า TOA Aqua Shield ป้องกันสนิมดีเยี่ยม ทนทานทุกสภาวะ ไม่ต้องทารองพื้น ไม่ต้องผสมทินเนอร์ ไม่ต้องผสมน้ำ ทาได้หลากหลายพื้นผิว กระป๋องเดียวจบครบทุกความต้องการ นวัตกรรมสีขั้นสูงที่เราภูมิใจจาก TOA Metal Expert ตัวจริงผู้เชี่ยวชาญสีงานเหล็กคุณภาพสูงครบวงจร
เอาละครับ ช่วงเวลานี้นะฮะ เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยที่จะได้ทาวันนี้อะทาตอนเช้ากลิ่นจะหายเมื่อไหร่
จริงๆนะครับถ้าทาตอนเช้าเสร็จเนี่ยเนื่องจากความแห้งเร็วของมันเนี่ยจริงๆอยากบอกว่าเย็นๆก็แอบพอได้แล้วแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยอยู่ได้เลย
พูดเป็นเล่น
จริงครับหรือทาปูนปูนเนี่ยมีความเป็นด่างนะครับถ้าถ้าปูนมันคายด่างออกมาเนี่ยมันจะทำลายการยึดเกาะของสีน้ำมันนะครับซึ่งตัวนี้ก็ทาปูนได้นะซึ่งทาสีน้ำมันทั่วไปเนี่ยมันทาได้แต่ว่าการติดมันไม่ยึดทนตัวนี้สามารถทาได้เลยนะครับเหล็กกัลวาไนซ์ท่อ พี วี ซี สแตนเลสหรือแม้กระทั่งปราบเซียนอย่างกระจกหรือกระเบื้องนะครับถ้าคุณถ้าคุณมีกระจกที่บ้านลองไปทาสีดูนะครับมันทาติดแล้วแต่เอามือสะกิด ข้อเสียครับจริงๆถ้าข้อเสียเนี่ยผมผมคิดว่าไม่เรียกข้อเสียเรียกว่าข้อจำกัดมากกว่าคือ
ครับ
สีน้ำมันดั้งเดิมกับอัลคีเรซินที่ผมอธิบายเนี่ยข้อดีด้านหนึ่งก็คือมันเงามากช่างในอดีตหรือว่าคนในอดีตนะครับผมที่แต่ว่าที่ผมบอกไม่ใช่ข้อข้อเสียก็คือว่าตลาดทุกวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเหมือนกันก็คือว่าไอ้สีที่เป็นสีเงาเงาเนี่ยมันเริ่มลดความนิยมลงแล้วและไอ้สีด้านหรือสีที่ตอบความเงามาเนี่ยมันก็ได้ความนิยมเพิ่มขึ้น ซึ่งเอาจริงๆคือสีน้ำมัน
ตบมือด้วยครับผม โอเคฮะคุณต่อยังอยู่บนเวทีนะฮะและเรียนเชิญบริษัทโฮมเพนทั้งสอง ขอบพระคุณครับท่าน เรียนเชิญคุณบอยด้วยนะครับ แล้วก็กระจกนะฮะ เสียงตบมือต้องดังกว่านี้แล้วครับผม นะฮะเอาอะไรก่อนดีครับ เอาอลูมิเนียมก่อน นะฮะ นี่เลยนะครับ จะมหัศจรรย์อะไรอย่างนี้นะฮะนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะฮะ ต่อไปฮะ เซรามิก โอ้ หลากหลายพื้นผิวมากๆนะครับตอนนี้กว่าแปดพื้นผิวนะฮะครับนะฮะท่านผู้บริหารของเรานะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ เอาละฮะ
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ